ตอนนี้หน้าตาฮิปโปเป็นแบบนี้แล้วนะครับ โอ้โห หมุนหมุนหมุนได้ หมุนได้ จับหมุนได้ จะเน้นไปทางสีฟ้านะครับ สีส้มมาอีกแล้วครับ น่าสงสารฮิปโปนะครับ เลอะเทอะไปหมดเลยนะครับ ฮิปโปครับ เปลี่ยนสี สีม่วงตามมาอีกครับ สรุปแล้วจะเป็นฮิปโปหรือเป็นตัวอะไรครับ โอ้โห น่าสงสารฮิปโปครับตอนนี้ ดูไม่ได้เลยครับฮิปโป
ทำไมหน้าตามันเป็นแบบ
หมุน หมุนตัวสิ หมุนตัวโชว์หน่อย แมว โอ้โห โอ้โห เปื้อนมือไม่เป็นไร เดี๋ยวล้างเอาลูก หมุน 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 เดี๋ยวมันก็แห้ง โอ้โห ชอบสีฟ้าหลายเนาะ ทาฮิปโปตัวเขียวปี๋เขียวฟ้าเลย โอ้โห ฮิปโปหรือตัวอะไรนี่ แม่สงสารฮิปโปจังเลย พี่ข้าวทาอะไรแบบนี้ เอ้า